กว่าเหรียญที่น้อยกว่า นะครับ สมมติเอานึกภาพง่ายๆสมมติว่าวันนี้ผมมีเหรียญแค่เหรียญเดียวแล้วเข้าไปเทรดในตลาด เพราะฉะนั้นพอเหรียญเดียวเกิดเกิดได้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย เราก็เหมือนไปห้อยข้างล่างใช่ไหมครับ การซื้อขายก็ไม่ค่อยมี แต่ถ้าเกิดเรามีสิบเหรียญ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เปอร์เซ็นต์ probability เนี่ยหรือว่าความน่าจะเป็นในการที่จะทำกำไรเนี่ยสิบเหรียญย่อมเยอะกว่า นะครับ แล้วก็ยี่สิบเหรียญก็ต้องย่อมย่อมมากกว่าสิบเหรียญ สามสิบเหรียญก็ย่อม ย่อมมากกว่า <coughs> ย่อมมากกว่าเอ่อตัว เอ่อหนึ่งเหรียญอะไรพวกนี้ครับขอโทษที <laughs> ทีนี้วิ่งออกกำลังกายอยู่นะครับ เออวิ่งออกกำลังกายเลยแล้วก็แล้วก็ก็ฟังด้วยอ่ะ คราวนี้ ตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นเรื่อง quantitative ใช่ไหมครับคราวนี้พอตัว quantitative ปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าใจคอนเซปต์นี้ก่อนนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ที่ผมดูดูปุ๊บเนี่ย หลายๆคนก็จะกลัวว่าหุ้ยแดงทั้งกระดานแดงทั้งกระดานแดงทั้งกระดานมันก็เกิดสภาพจิตวิทยาบางอย่างว่าหุ้ยตายแล้วฉันขาดทุนขาดทุนจริงๆมันไม่ใช่นะครับ ยิ่งแดงยิ่งดีก็แปลว่าเราสามารถลงไปซื้อของถูกได้ สมมติวันนี้เราเปิดร้านขายของใช่ไหมครับ การที่เราซื้อของถูกมาเพื่อเก็บสต็อกในร้านเนี่ยมันย่อมดีกว่าไม่มีไม่ได้ซื้อเลยกับ กับกับกับอะไรฮะกับซื้อของแพงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ตอนที่กราฟลงเนี่ยไม่ต้องห่วงเพียงแต่ว่าเราต้อง manage ให้ได้นะครับว่าปริมาณการที่เขาลงลงไปเนี่ยลึกพอที่จะเราไปล้วงถึงข้างล่างหรือเปล่า นะครับซึ่งตรงเนี้ย มันไม่ใช่หน้าที่เรานะครับในอันนี้กรณีที่เราเทรดไม่เป็นนะครับ เรื่องยากๆเนี่ยให้ทาง Royal Q กับทาง Master เขาจัดการ เราแค่แค่เรื่องง่ายๆแค่คำนวณให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เรามีเงินอยู่ตรงเนี้ยมันเหมาะกับสิ่งที่ที่ที่เราพร้อมที่จะทำกำไรหรือเปล่า แน่นอนคนที่มีพอร์ตใหญ่ก็ย่อมได้กำไรมากกว่าอันนี้เป็นเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือเรื่องของโอกาสเพราะมันคือ quantitative อ่าอันนี้เราต้องเข้าใจหลักการนี้เพราะฉะนั้นเวลาเกิดใครไปทำเรื่อง marketing เนี่ยก็จะต้องอธิบายแบบนี้ให้ชัดนะครับถ้าเกิดมันไม่ชัดเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่าทำไมวันนี้ฉันไม่มีกำไรไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่นั่นเพราะว่าบางทีเราอาจจะไปบอกว่าเฮ้ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ผ่านไปสามวันแล้วห้าวันแล้วมันได้นิดๆหน่อยๆก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องปูพื้นฐานให้เข้าใจกันก่อนนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดประเด็นย้อนหลังแบบนี้ขึ้นมาคราวนี้พอเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เดินตาม business model เพราะฉะนั้นถามว่าเอาแล้วคนพอร์ตน้อยทำไงก็มีหน้าที่เดียวคือเรื่องทำ marketing นะครับหลังจากที่ได้กำไร marketing ก็ค่อยมาทำเอาเงินเนี่ยมาใส่ไปในพอร์ตอีกทีนึง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ที่โมเดลเขาออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเงินเราจะหายไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินเราอยู่ใน Binance นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเป็น disclaimer ก็คือข้อปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับ disclaimer หมายถึงว่าข้อปฏิเสธความรับผิดชอบคือหนึ่ง Binance ปิด อันนั้นก็ตัวใครตัวมันสอง Bitcoin หรือว่าพวกคริปโตเคอเรนซีไม่มีมูลค่าเลย อันนั้นก็จบข่าว แต่มันไม่ได้จบเราทั้งแค่แค่กลุ่มเรานะ มันทั้งโลกเลยก็ ผมว่าโอกาสใช้คำว่ามันอาจจะมี แต่ว่าเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองของผมเนี่ยมันก็เลยไม่เป็นประเด็น เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ สมมติว่าได้มีโอกาสคุยกับใครเนี่ยต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างชัดเจนนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาไม่งั้นก็ เดี๋ยวก็ อะไรอ่ะมันก็จะเกิดดราม่ากันในกลุ่ม แล้วก็ทำให้เกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตกลงมันยังไงกันแน่ สุดท้ายก็จะผ่านไปเป็น money game หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ มันก็มันก็มันก็จะไม่เข้าใจกัน สุดท้ายก็เดี๋ยวก็รวนกันไปหมดนะครับ ก็ก็ฝากไว้ในในมุมของตรงนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ที่ที่การทำธุรกิจทั้งทุกอย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่อง business model ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่เข้าใจเวลามัน run ไปสักระยะหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเกิดตอนนี้อาจจะมีบางคนที่อาจจะติดปัญหาเรียกว่าติดดอยสูงสูง อันนี้ผมกำลังจะคิดวิธีแก้ให้นะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้มันก็จะประสบแต่ว่าการแก้เนี่ยเราก็ต้องมี action plan นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดี คือบอทเองเขาทำหน้าที่ระดับหนึ่งนะครับ มีการสลับจัดตัวให้ และสิ่งที่ดีเนี่ยอย่างที่บอกทางคุณโบมบอกว่าใน Binance เนี่ยมีอยู่ สี่ร้อย กว่าตัวใช่ไหมครับที่เขาคัดมาจาก หมื่นสองพัน กว่าทั้งระบบทั้งโลกนะครับ แล้วทางเอ่อ Royal Q เนี่ยก็คัดมาประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ตัว ทาง Master แต่ละคนก็คัดมาอีกรอบหนึ่งก็ก็แปลว่าสิ่งที่เขาคัดมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปศึกษานะครับ ซึ่งซึ่งผมก็เคยไป cross check เหมือนกันว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาคัดมาเนี่ยมันโอเคไหมก็โดยภาพรวมๆเนี่ยเราก็ไปดูทั้งต่างประเทศแล้วก็ทั้งในประเทศเนี่ย เอ่อ coin แต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างมีอนาคตแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ต้องเชื่อเขาเรียก ต้องเชื่อในเรื่อง Bitcoin ก่อนนะครับ Bitcoin มันคืออุดมการณ์อะไรบางอย่างนะครับ มันไม่ใช่เงินแต่เพียงว่าตอนนี้มันถูกแปลงร่างเอาเรื่องของ speculator หรือเรื่องของการเก็งกำไรเข้ามาก็เลยทำให้รู้สึกว่าอุ้ย Bitcoin มันขึ้นมันขึ้นนะฮะแต่ว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยพอมีกำไรจากอะไรปุ๊บก็เปลี่ยนมาเป็น Bitcoin ว่าเราถือยาวได้อยู่แล้วครับ เออแล้วอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ไม่เอา Bitcoin เข้ามาเทรดตอนเราเปิด cycle เพราะว่า ถ้าการเขาเรียกว่าการสวิงเนี่ยนะครับไม่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวตัวตัวบอทเราทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะคำนวณแล้วอาจจะได้แค่ไม้เดียวแล้วก็หยุดไปเลยทำให้ให้รอบจนวันแต่ละวันมันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เงิน นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมี เอ่อเท่าที่ดูถ้าคำนวณจากพวกนี้ก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มทำกำไรได้ นะครับแต่อันนี้วันนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตัวที่เราเปิด นะครับแต่ถ้าเกิดได้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วเออได้มูลค่าเยอะมาก แต่บางช่วงบางตอนเนี่ยก็อาจจะมีขึ้นมีลงก็เรียกใช้ค่าเฉลี่ยนะครับก็กลับมาเรื่องของ quantitative การที่เรามีมากกว่าย่อมได้ได้โอกาสมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีน้อยแล้วจะไม่มีโอกาสนะครับ ก็เราอาจจะต้องไปเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจหน่อยนึงก็คือไปแนะนำในเชิงการตลาด ซึ่งก็มีพี่หลายๆคนเก่งอยู่แล้ว นะครับ ก็ลองศึกษาด้านนั้นดูนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้ครับคุณโอม